กลับเข้ามาช่วงที่ 2 ของรายการจับตาประเทศไทยนะคะ ช่วงนี้เรามาจับตาแนวรบด้านตะวันตกกันสักนิดหนึ่งดีไหมคะ
ครับ
ที่ติดกับประเทศเมียนมา
ดีครับ เมื่อวานคุยกับดรปณิธานวัฒนยากรนะ
ค่ะ
นักวิชาการด้านความมั่นคง ก็ยังมองเป็นเรื่องทั้งที่เป็นบวกแล้วก็เป็นลบ เป็นดาบสองคมไม่ใช่ลบอ่ะนะเป็นดาบสองคม
ค่ะ
ซึ่งเราต้องก้าวย่างอย่างระมัดระวัง กรณีของหม่องชิตตู นะซึ่งก็เป็นสองหน้าเหมือนกันแหละว่าไปแล้วนี่นะ จะไปคุยกับใครน้องเหมียว
ช่วงนี้เราจะคุยกับเสแมวนะคะพลโทภราดรพัฒนถาบุตรอดีตเลขาธิการสภาความมั่นคงแห่งชาติตอนนี้ท่านอยู่ในสายแล้วนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับเสแมวครับ
ครับสวัสดีครับคุณหมิวครับสวัสดีครับสำราญครับด้วยความยินดีครับเชิญครับผมครับเส
ค่ะ
ครับ
แมวครับ
ก็อย่างที่เกริ่นไปนะคะว่าภาพของหม่องชิตตูตอนนี้
ครับ
หลังจากที่มีการเรียกร้องให้ออกหมายจับแต่ณตอนนี้ดูเหมือนกับว่าการออกหมายจับจะชะลอไปและภาพของเขาเนี่ยกลายเป็นคนที่เขามีส่วนร่วมในการแก้ปัญหาแก๊งคอลเซ็นเตอร์เสแมววิเคราะห์หน่อยได้ไหมคะ
ครับ เนี่ยครับก็ไม่มีอะไรสลับซับซ้อนหรอกครับจริงๆเนี่ยก็คือผู้ร้ายปากแข็งเท่านั้นแหละครับ แต่ตอนนี้ที่เขาปากแข็งได้นะครับเพราะมันมีปัจจัยที่มาล่อแหลมประเทศไทยเองไงฮะ
ค่ะ
ว่าความสำลิดผลเนี่ยกระบวนท่าของเขาที่ดำเนินการตั้งแต่การให้เช่าที่ทำคาสิโนแล้วก็ขยายผลในความชั่วร้ายขึ้นไปเรื่อยๆจนกลายเป็น call center เนี่ยไอ้ความสำลิดผลเนี่ย เขาก็เหมือนสื่อให้เห็นและตัวใหญ่เนี่ยนะผมเชื่อว่าคนจะเชื่อด้วยแม้กระทั่งคนประเทศไทยและอีกว่าเฮ้ยไอ้ความสำลิดผลของเขาเนี่ยมันเกิดขึ้นเพราะมันมีความร่วมมือจากไทยเทา
อืม
ฉะนั้นเขาถึงกล้าเอาประเด็นนี้ออกมาพูดนะครับว่าเอ้ยผมทำผิดอะไรเนี่ยมาออกหมายจับผมเนี่ยผมไม่เคยเกี่ยวข้องมีส่วนได้ส่วนเสียจากแก๊งคอลเซ็นเตอร์นอกจากให้เช่าที่ดิน
อืม
50,000 ถึง 100,000 ต่อ1 เอเคอร์ไม่เกี่ยวข้องกับการหลอกลวงใดๆเป็นผู้แค่ให้เช่าที่ดินเนี่ยคือใช้ทำขายสื่อแต่เขาลืมนึกไปว่าเฮ้ยเมื่อปี 2566 นะครับรัฐสหราชอาณาจักรเนี่ยประกาศคว่ำบาตรชิตตู่เลยนะครับ
ค่ะ
ว่า คุณนั่นแหละเกี่ยวข้องกับการใช้แรงงานและค้ามนุษย์
อืม
ฉะนั้นตรงเนี้ยมันปฏิเสธไม่ได้เพราะแสดงว่าในโลกอารยะและโลกตะวันตกต่างๆเนี่ยที่เขามองว่าไอ้ภูมิภาคเนี้ยโดยเฉพาะเมียวดีเนี่ยล่ะเป็น center ที่ก่อเกิด ศูนย์อาชญากรรมข้ามชาติการค้ามนุษย์ แล้วก็แน่นอนครับไอ้ธุรกิจความชั่วร้ายไอ้ออนไลน์ต่างๆฉะนั้นตรงนี้ปฏิเสธไม่ได้แต่ที่เขากล้าสวนหมัดอะไรกับเรามาและใครหงุดหงิดเนี่ย
ครับ
เพราะเขามองว่าไอ้การที่เราออกหมายจับเนี่ยเฮ้ยคุณเล่นมาแบบเอ๊ะใช้จังหวะจะฟอกขาวตัวเองเหมือนกันนั่นแน่และขณะเดียวกันฝ่ายค้านของคุณจะมีการอภิปรายรัฐบาลคุณก็มาเล่นประเด็นนี้แต่สถานการณ์เนี่ยยืนยันครับคุณสำราญคุณหมิว
อืม
ค่ะ
ทุกฝ่ายพยายามเป็นฝ่ายขาวหมดไม่มีใครเทาไม่มีใครดำไม่ว่าชิตู่ไม่ว่าจะไทยไม่ว่าจะจีนไม่ว่าจะเมียนมาไม่ว่าจะลามไปถึงกัมพูชาเนี่ยตอนนี้ทุกคนพยายามกระโจนมาเป็นฝ่ายขาวไม่ใช่ฝ่ายเทา
อ่า ครับ
ฝ่ายเทาโยนไปล้วนๆเลยว่าเป็นจีนเทานั่นแหละไปทำแต่จริงๆแล้วเนี่ย ทุกคนก็บอกเฮ้ยแต่จีนเทาประสบความสำเร็จในการดำเนินธุรกิจกิจการเนี่ยเอ้ย ไอการสนับสนุนไม่ว่าจะเกิดกระบวนการตั้งแต่ก่อสร้างสร้างเมืองอะไรกันมาจนกระบวนการมาใช้เทคโนโลยีอินเทอร์เน็ตนะครับโอเคมาใช้ไฟฟ้าแล้วก็น้ำมันก็มาจากไทยนี่แล้วแน่นอนครับประเทศไทยเหมือนทางผ่าน นักท่องเที่ยวหรือคนที่ถูกหลอกลวงอะไรเนี่ยกลายเป็นว่าต้องผ่านจากไทยแล้วไปเข้าที่เขาไอ้จุดเนี้ยมันเป็นจุดอ่อนที่รับรู้ไปทั้งโลกนะครับไม่ใช่เฉพาะภูมิภาคนี้ทำให้ชิตตู่เนี่ยมีเห็นจุดอ่อนอันเนี้ยของประเทศไทยก็เลยมาทำเป็นผู้ร้ายปากแข็งแล้วก็โยนผมไม่เกี่ยวผมสร้างมาแค่ให้เช่าสถานที่ส่วนจีนเทาเขาไปทำอะไรผมก็ไม่รู้ใช่ครับครับ
ครับ
แต่การที่เขาจะปฏิเสธอย่างไรถ้าเรามีหลักฐานเพียงพอมันก็สามารถออกหมายจับได้อยู่ดีไม่ใช่เหรอคะเสแม
ถูกต้องเพราะว่าแต่เป็นการผิดนอกราชอาณาจักรซึ่งเจ้าของคดีที่รับผิดชอบต้องคืออัยการสูงสุดแต่ทำแล้วออกหมายจับได้ไหมเพราะความผิดเกี่ยวเนื่องที่ปี 65เนี่ยเราเคยได้จับกระบวนการที่ถูกค้ามนุษย์เนี่ยที่จากพวกอินเดียและอื่นๆเนี่ยแล้วเราก็เอามาสืบสวนสอบสวนเรามีฐานข้อมูลที่ชัดแล้วก็เป็นข้อเท็จจริงว่าถูกหลอกเข้าไปค้ามนุษย์ในดินแดนชเวโกกงของชิตตู่ซึ่งผู้รับผิดชอบนั่นแหละคุณปฏิเสธไม่ได้แต่ณตอนนี้เราน่าจะมีสิทธิ์ออกหมายจับอยู่แล้ว
ครับ
100% ครับตามกฎหมายของไทยแต่สภาพบังคับจะเอาเขาจับตัวมาได้หรือไม่ไอ้ตัวนั้นคือปัญหาต่อไปใช่ครับผมครับ
ทีนี้เกม
แต่ว่าอัยการบอกว่าหลักฐานที่เรามีเนี่ยมันยังไม่เพียงพอที่จะออกหมายจับได้นะคะ
อันนี้ก็ต้องอยู่ที่ขีดความสามารถเพราะจริงๆเนี่ยเจ้าของเรื่องนี่คืออัยการนะครับแต่อัยการมีอำนาจมอบให้ DSI ไปช่วยสืบสวนสอบสวนแล้วก็มาทำให้เกิดการพิจารณาที่จะสั่งฟ้องไม่ฟ้องซึ่งตอนนี้อัยการยังมองว่าพยานหลักฐานของ
ครับ
ที่ DSI เนี่ยยังอ่อนไปฉะนั้นไปขยายผลมาให้มันสมบูรณ์แบบแล้วก็จากนั้นเนี่ยก็มาพิจารณากันทีเดิมเนี่ยเพิ่งพิจารณากันไปเมื่อวานแล้วมันยังไม่สำเร็จผลก็ไปเพิ่มเติมมาถ้าเพิ่มเติมครบถ้วนกระบวนความก็เชื่อว่าจะต้องออกหมายจับใช่ครับผมครับ
ทีนี้ครับเสแมวครับก็อย่างพูดไปทำไมมีเราก็รู้กันอยู่เสแมวยิ่งรู้ว่า
ครับ
เรื่องนี้เนี่ยเกมใหญ่มันคือจีนกับเมียนมาใช่ไหม
ใช่ครับใช่ครับ
โดยใช้หม่องชิตตูนะ เป็น
ใช่ครับ
ตัวละครสำคัญในการ
ใช่ครับ
แก้ไขปัญหาในแทบทุกบริบท แต่ว่าไทยนี่ก็จำเป็นต้อง
ใช่ครับ
ลงไป ร่วมปฏิบัติการครั้งนี้ด้วยอย่างไม่มีทางเลือกหรือมีทางเลือกแต่มีทางเลือกน้อย
ครับ ครับ
ปัญหาคือว่าเรา
ครับ
จะเดินเกมนี้ไปยังไงต่อไปให้มันได้ประโยชน์กับบ้านเมืองเราที่สุด
ที่สุดไทยต้องพลิกเกมมาอย่าไปเป็นตัวแสดงซึ่งตอนนี้
นะครับ
ภาพคนมีความเข้าใจและจีนสื่อสารไปทั้งโลกเนี่ยเหมือนจีนเป็นผู้กำกับการแสดงเมียนมาไทยกัมพูชาชิตตู่เนี่ยเป็นผู้ถูกแสดงนะครับแต่เราเนี่ยแหละจะต้องพลิกกลับเข้าไปร่วมเป็นผู้กำกับและเป็นผู้แสดงหมายความว่ายังไงเอ้ยกระบวนการของชิตตู่มันเกิดขึ้นมันมาจากไหนมันก็มาจากจีนเทาเมื่อมันลุกลามตั้งแต่คาสิโนจนไปเป็นค้ามนุษย์การค้ามนุษย์เกิดจากการต้องทรมานแล้วแน่นอนครับมีเรื่องยาเสพติดเข้ามาเกี่ยวข้องหน้าเพื่อเป็นการบังคับเฮ้ยแล้วยาเสพติดมันมาจากไหนอ่ะมันก็มาจากกลุ่มว้าแดงเหนือใต้แล้วว้าแดงเนี่ยอ่ะมีอาวุธยุทโธปกรณ์และมีสารตั้งต้นยาเสพติดมาจากไหนอ่ะ เฮ้ยถ้าอย่างนั้นเนี่ยพี่ใหญ่ก็ต้องมาช่วยจัดการสิขณะเดียวกันที่ตะวันตกก็เหมือนกันเราก็ต้องบอกเลยเฮ้ย คุณบอกว่ายาเสพติดมันผ่านจากประเทศไทยแล้วมันมาจากตรงไหนอ่ะมันก็มาจากจุดตรงนี้บริเวณภูมิภาคนี้แต่ผ่านผมแต่ไปคุณอ้าวคุณก็ต้องมาร่วมมือผมสิเพื่อจะแก้ยาเสพติดเพื่อจะได้ไม่ไปถึงคุณและขณะเดียวกันแรงกดดันตรงนี้ประเทศไทยต้องชิงตัวเป็นร่วมเป็นเจ้าภาพครับไม่ใช่เป็นผู้กำกับไม่ใช่เป็นผู้แสดง
ร่วม ทุกวันนี้
แล้วก็ประสานความร่วมมือกับเมียนมา
ทุกวันนี้เราเป็นเจ้าภาพร่วมเปล่าฮะยังไม่ถึงขั้นเหรอ
ไม่เป็นนะสิเพราะว่าจีนไปแสดงเป็นพระเอกเลยไงกลายเป็นเราเป็นลูกมือแล้วก็ฮะเพียงแต่ว่าเหมือนการไว้หน้าเพราะปฏิบัติการปักกิ่งรอบแรกเนี่ยเขาเอากองกำลังเข้ามาจัดการทั้งที่เล้าไก่ทั้งที่คิงโรมันทั้งที่บาวิดที่กัมพูชาแต่ครั้งเนี้ยเขามาชี้เป้าคือมาทั้งจีนเทาไทยเทาเมียนมาเทาแล้วก็คนที่เสียหายแล้วก็จะนะเขาแต่เขาแสดงศักยภาพเลยครับว่าเฮ้ยถ้าคุณไม่จัดการผมจัดการได้นะ
เออเหรอ จริงหรือเปล่าวะ เหรอ
ถ้าผมจัดการโดยกองกำลังเนี่ยมันก็เสียเกียรติภูมิของทุกประเทศนั่นแหละ
ถ้าเสแมวเป็นนายก
เขาก็เลยใช้กลยุทธ์ที่เปลี่ยนใหม่ครับ
ถ้าเสแมวเป็นนายกเนี่ยทำยังไงดีสักข้อหนึ่ง
อ้าว
นาทีนี้
ณตรงนี้ผมจะต้องยืนยันเลยจะต้องรีบจัดตั้งไอ้หน่วยที่รับผิดชอบเรื่องนี้อย่างเฉพาะกิจอย่างเร่งด่วนเลยโครงสร้างแล้วต้องสื่อออกไปว่าเอ้ยเราต้องร่วมไปเป็น อะไรที่เรียกว่าผู้กำกับไม่ใช่ผู้แสดงแล้วเราก็โยงไปเรื่องยาเสพติดทำให้ทั้งตะวันตกทั้งจีนก็จะต้องมาร่วมรับผิดชอบแต่สิ่งที่สำคัญที่สุดไม่ได้มันไปบังคับวิถีประเทศเพื่อนบ้านไงคือตัวเมียนมานะครับกัมพูชาก็ตามและลาวขณะเดียวกันเราใช้ประชาคมอาเซียนเรานี่แหละเป็นตัวร่วมมือเพื่อไปบังคับวิถีประเทศเหล่านี้แล้วจากนั้นยกระดับเป็นสากลเลยเพราะว่าเอาทั้งเรื่องยาเสพติดค้ามนุษย์เนี่ยและเราบอกว่าเนื่องจากเราถูกมองว่าเป็นผู้สนับสนุนซึ่งเราปฏิเสธไม่ได้เพราะประเทศเราดันไปติดไอ้3ประเทศนี้นี่แต่3ประเทศนี้ถูกฉายภาพไปแล้วเป็นศูนย์อาชญากรรม ไอ้ของโลกไปแล้วนะครับในเรื่องของการค้ามนุษย์และ call center ใช่ครับ
สามประเทศคือเมียนมา กัมพูชา
เมียนมาเพราะเมียวดีเนี่ยเราต้องถือว่าใช่เป็นอิทธิพลของกะเหรี่ยงชิตตูจริงแต่ประเทศคุณและสิ่งที่สำคัญที่สุดลูกค้าเนี่ยที่เกิดจะกระจายไปทั่วโลก40สัญชาติเนี่ยมันที่เมียวดีแต่ที่ปอยเปตเนี่ยลูกค้ามันคือไทยกับจีน ฉะนั้นคุณนั่นแหละคือตัว marketing ใหญ่ที่มันไปทั้งโลกและเสียหายไปทั้งภูมิภาคและตอนนี้3ประเทศเสียอยู่แล้วแต่ตอนนี้ไทยเป็นประเทศที่4ที่เป็นเงาเงาแล้ว
เราต้องเนี่ย
ถ้าไม่รีบกระโจนไปเป็นเจ้าภาพและไปร่วมบังคับวิถีเนี่ยนะเป็นผู้กำกับเรานะครับจะตกเป็นเหยื่อว่า
เรา เอาว่า โดยสรุปคือเราต้องยกฐานะมาเป็นเจ้าภาพให้มากขึ้นนะมันชัดเจนขึ้นมาอีกหน่อย
4ประเทศเลยใช่ครับ มากขึ้นเลยแล้วจังหวะตรงนี้มันได้ครับเนื่องจากแน่นอนครับทางมหาอำนาจเนี่ยเขาชิงเหลี่ยมกันอยู่
ได้นะ โอเค
เพราะสหรัฐก็จะมองว่าไอ้กรณีจีนเทาเนี่ยจะไปทำให้จีนใหญ่นั่นแหละเสียภาพของกระบวนการค้ามนุษย์ซึ่งเป็นช่องว่างที่ไปจัดการเรื่องธุรกิจกันได้ฉะนั้นจีนเขาก็รู้ว่าแนวโน้มสไตล์ทรัมป์เนี่ยมีโอกาสกลับมาเล่นงานด้วยมิตินี้ตอนนี้เขาถึงต้องขับออกมาขับเคลื่อนเต็มที่แล้วจุดนี้เป็นภูมิรัฐศาสตร์ของเขาเขาเสียไปไม่ได้เพราะเป็นทางออกทางทะเลแล้วก็ขายสินค้าให้เขาผ่านรัฐฉานมาออกที
ครับครับ โอเคครับเสแมวครับวัน่นี้
อ่าวเบงกอลด้วยความยินดีครับ
ขอบพระคุณในข้อคิดมุมมองข้อเสนอนะครับขอบพระคุณนะครับ
ครับด้วยความยินดีครับครับสวัสดีครับผมครับ
ค่ะ เวลาจำกัดนิดนึงนะคะพลโทภราดรพัฒนถาบุตร
ไม่ต้องสรุปชัดเจนนะก็เป็นข้อเสนอที่ดี
ค่ะ
นะเราดีแล้วแต่ว่ามันต้องยกฐานะขึ้นมาอีกหน่อย
ต้องเป็นผู้กำกับอะไม่ใช่แค่แบบผู้ถูกเล่น
ใช่ ไม่ใช่ว่ากลายเป็น เดินตามหลังเขาอย่างเดียว ประมาณนั้น
ค่ะเอาละค่ะก่อนที่จะไปติดตามประเด็นข่าวอื่นๆนะคะเดี๋ยววันนี้จะมีการคุยกับ DSI ปมเรื่องของคดีคุณแตงโมด้วยนะคะ
สนับสนุนโดย มียูสุคอลลาเจน มีคอลลาเจนไตรเปปไทด์ type 2 คอลลาเจน และวิตามินซี อร่อยรสส้มไม่เหม็นคาว